ตามที่ท่านนายกรัฐมนตรีได้แถลงไปเมื่อวาน ว่าจะเชิญ ท่านประธานกรรมการการเลือกตั้งคณะกรรมการการเลือกตั้ง หัวหน้าพรรคการเมืองต่างๆและผู้ที่เกี่ยวข้องเข้ามาหารือ ในวันพุธนะครับพรุ่งนี้เนี่ย ในวันนี้ได้มีหนังสือไปยังท่านประธานและคณะกรรมการการเลือกตั้ง หัวหน้าพรรคการเมืองทุกพรรคนะครับทั้งที่สมัครรับเลือกตั้งและก็ไม่ได้สมัครรับเลือกตั้ง รวมทั้ง กลไกที่เกี่ยวข้องกับการเลือกตั้งต่างๆนะครับเช่นทางฝ่ายของทางทหารฝ่ายมหาดไทยฝ่ายต่างประเทศทางตำรวจ แล้วก็ในส่วนของท่านเลขาธิการสำนักงานศาลต่างๆนะฮะเชิญให้ท่านเข้ามาหารือนะครับในประเด็นที่คณะกรรมการการเลือกตั้ง ได้เสนอความเห็นเกี่ยวกับการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเป็นการทั่วไป ที่เสนอมายังนายกรัฐมนตรีเมื่อวานนี้ เราเชิญประชุมนะครับในวันพุธที่ 15 มกราคมเวลา 10 นาฬิกา ที่ห้องประชุมกองทัพอากาศกองบัญชาการกองทัพอากาศ นะเพื่อจะได้หารือร่วมกันครับว่า ในประเด็นที่กรรมการการเลือกตั้งได้ส่งมายังรัฐบาลนั้น นะทั้งประเด็นปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นเรื่องของข้อเท็จจริงต่างๆซึ่งกรรมการการเลือกตั้งอาจจะมีมุมมอง นะเราก็จะมีโอกาสนะครับที่จะได้ทำความเข้าใจแล้วก็ซักถามท่านกรรมการการเลือกตั้งด้วย พรรคการเมืองทุกพรรคที่ส่งผู้สมัครลงสมัครก็จะได้ถามท่านนะครับแล้วจะได้แสดงความเห็นต่อท่าน กระบวนการต่างๆเหล่านี้นะครับก็เชื่อว่า จะทำให้ความเข้าใจของทางกรรมการการเลือกตั้งเกี่ยวกับการเลือกตั้งก็ดีนะสิ่งที่เคยเกิดขึ้นในช่วงการรับสมัครเลือกตั้งก็ดีเนี่ย ปัญหาที่เกิดขึ้นนั้นเมื่อทุกฝ่ายได้มาฟังซึ่งกันและกันนะก็น่าจะเป็นหนทางครับ ที่จะได้แก้ไขปัญหาความขัดข้องต่างๆได้ดีขึ้นนะครับแล้วก็เป็นโอกาสดีที่ คณะกรรมการการเลือกตั้งซึ่งท่านมีที่จัดการการเลือกตั้งแต่เพิ่งจะจัดการเลือกตั้งเป็นครั้งแรกของท่านเนี่ยนะครับ ก็อาจจะได้ฟังพรรคการเมืองต่างๆซึ่งก็มีประสบการณ์ในการเลือกตั้งมาพอสมควร ในชั้นนี้เนื่องจากเชิญท่านประธานและกรรมการการเลือกตั้งทุกท่านมาแล้วนะครับ ก็ถือว่าเป็นโอกาสดีที่จะได้ฟังพร้อมๆกันนะครับโดยพรรคการเมืองต่างๆและผู้เกี่ยวข้องได้ฟังท่านด้วย นะตรงนั้นส่วนเมื่อท่านมาแล้วท่านอาจจะอยากจะพบอีกอะไรอีกเนี่ยนะครับก็คงจะเป็นสิ่งที่ได้ประสานจัดกันต่อไปได้ครับ เท่าที่ผมได้ทราบทางกรรมการการเลือกตั้งท่านก็ยังไม่ได้ หารือกันเรื่องนี้นะครับ คงเป็นความเห็นของท่านอาจารย์สมชัยท่านเดียวแต่เท่าที่ได้ทราบมาเนี่ยจากทางคณะกรรมการการเลือกตั้งเนี่ยนะครับหน่วย ท่านยังไม่ได้หารือกันเรื่องนี้เพราะว่าหนังสือเรายังไปไม่ถึงท่าน
คือผมอยากเรียนว่า ประเด็นนี้นะครับถ้าบอกว่ากกต.จะไม่เข้าร่วมเนี่ย ก็คงจะเป็นเรื่องน่าเสียดายว่ากกต.
มีหน้าที่ในเรื่องของการจัดการเลือกตั้งแล้วกกต.ก็ทำความเห็นมาถามรัฐบาล รัฐบาลเอง ซึ่งไม่ใช่เป็น ส่วนทั้งหมดในการที่จะทำให้เกิดการเลือกตั้งเกิดขึ้นได้วันนี้สถานะของรัฐบาลโดยเฉพาะท่านนายกรัฐมนตรีหรือว่าคณะรัฐมนตรีบางท่านเนี่ยมี2สถานะสถานะหนึ่งก็คือเป็นผู้สมัครด้วย เราก็ต้องคิดถึงพรรคการเมืองอีกจำนวน50กว่าพรรคที่เขาลงสมัครรับเลือกตั้ง เพราะฉะนั้นถ้าถามบอกว่าจะมาคุยกับรัฐบาลแล้วก็จะสรุปเลยเนี่ยผมก็คิดว่าเป็นเรื่องที่ คงเป็นไปไม่ได้ที่จะให้ทุกฝ่ายยอมรับดังนั้นการที่จัดให้มีการพบกันทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องโดยเฉพาะพรรคการเมืองแล้วก็หน่วยงานที่จะจัดการเลือกตั้งเนี่ยผมว่าเป็นสิ่งที่ดีที่กกต.ไม่ควรที่จะมีความคิดว่าจะปฏิเสธ ในการที่จะมาเข้าร่วมเพราะการมาเข้าร่วมเนี่ยไม่ได้ทำให้กกต.ได้รับผลกระทบหรือได้รับความเสียหายอย่างใด กกต.ก็ควรที่จะมารับฟังในฐานะซึ่งเป็นผู้จัดการการเลือกตั้งและผมก็หวังว่ากกต.คงจะมาเข้าร่วม
คือต้องเรียนงี้ก่อนนะครับว่าในส่วนของกกต.ซึ่งท่านมีหน้าที่จัดการการเลือกตั้ง แล้วท่านเป็นคนส่งหนังสือมาเนี่ย ให้เหตุผลต่างๆ แน่นอนครับว่าท่านก็ควรจะเป็นผู้ที่สามารถจะทำให้ พรรคการเมืองทั้งหลายที่เขาส่งผู้สมัครรับเลือกตั้งหรือไม่ส่งผู้สมัครเนี่ยได้เข้าใจเหตุผลของท่านได้ดีที่สุด ก็จะเป็นที่น่าเสียดายมากนะแต่อย่าเพิ่งพูดว่าท่านไม่มานะครับ แต่ว่าจะแปลกมากแล้วก็เป็นที่น่าเสียดายมากถ้าท่านจะไม่มาชี้แจงนะครับอธิบาย ในหนังสือที่ท่านเป็นคนทำส่งมาเพราะผมเชื่อว่านะครับถ้าเรามีจุดยืนมีเหตุผลที่ถูกต้องเนี่ยเราสามารถจะอธิบายที่ไหนได้ทุกที่เพราะฉะนั้นคณะกรรมการเลือกตั้งผมเชื่อว่าท่านไม่ได้กังวลเรื่องนี้หรอกครับ
อยากจะเรียนว่าในหนังสือของกกต.เองที่ส่งมาถึงท่านนายกรัฐมนตรีหรือรัฐบาล ก็มีเหตุผลที่พูดชัดเจนว่าเพื่อให้ เปิดโอกาสทุกพรรคการเมือง ได้มีความเห็นหรือหารือร่วมกันนะครับเพราะฉะนั้นแล้วก็ไม่มีเหตุอันใดที่ผมคิดว่ากกต.จะไม่ให้พรรคการเมืองอื่นๆได้มีโอกาสเข้าร่วมนะครับจริงๆแล้วจากที่ท่านรองนายกได้บอกรายชื่อของผู้ที่เข้าร่วมเนี่ยดูเหมือนเยอะนะครับแต่จริงๆแล้วกลุ่มใหญ่ที่สุดก็คือจำนวนสมาชิกหัวหน้าหรือพรรคการเมืองเท่านั้นเองกลุ่มอื่นก็เป็น รัฐบาล นะครับกกต.ก็5ท่านนะครับมาทั้งหมดเลขาด้วยแล้วก็นอกนั้นก็เป็นองค์กรกลางซะส่วนใหญ่ไม่ว่าจะเป็นเลขา ของ องค์กรอิสระที่เกี่ยวข้องเลขาสำนักงานศาลต่างๆหรือเลขาสำนักงานสภาผู้แทนราษฎรหรือแม้กระทั่ง สำนักงานตรวจเงินแผ่นดินนะครับดังนั้นจึงไม่น่าจะคิดว่าจะเป็นจำนวนมากที่จะทำให้เกิดการหารือเป็นเรื่องที่ยุ่งยากผมคิดว่าน่าจะเป็นเรื่องที่น่าจะได้ประโยชน์มากกว่า
ก็คงต้องฟังเหตุผลของทางกรรมการการเลือกตั้งนะครับที่ท่าน จะได้มีโอกาสชี้แจงต่อผู้ที่เข้าร่วม นะเพราะเราตรงนี้เราถือว่าเราฟังกันด้วยเหตุด้วยผล นะครับที่ผ่านมาก็ได้มีการฟังด้วยเหตุด้วยผลแล้วได้เคยเรียนต่อทางกรรมการการเลือกตั้งไปแล้วถึงข้อกฎหมายต่างๆแต่เมื่อท่านทำหนังสือกลับเข้ามาอีกเนี่ยเราก็สมควรที่จะฟังท่านนะครับ
ประเด็นที่จะมีการหารือกันผู้ที่ โดยเฉพาะกกต.ที่มีข้อเสนอทั้ง6ข้อเนี่ยก็น่าจะเป็นหนึ่งในการที่จะมาพูดคุยกันนะครับวันนี้เอาประเด็นว่าเมื่อ กกต.ทำหนังสือมาถึงรัฐบาลเพื่อขอความเห็นหรือให้ความเห็นในเรื่องนี้นะครับรัฐบาลก็ ทำต่อแล้วก็คือว่าอยากฟังทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องกับการเลือกตั้งนะครับ ดังนั้นก็อยากให้เกิดเวทีพรุ่งนี้นะครับอย่าไปคิดคาดการณ์ว่ากกต.ท่านจะไม่มาและผมคิดว่า ถ้าทุกคนร่วมมือกันอยากจะให้ประเทศเดินหน้าไปได้การเลือกตั้ง มีความสงบเรียบร้อยแล้วก็แก้ปัญหาได้เนี่ยก็ไม่ควรที่จะมีบอกว่า จัดการเลือกตั้งแล้วจะไม่มาหรือแม้กระทั่งพรรคประชาธิปัตย์นะครับผมคิดว่าเป็นหนึ่งในพรรคการเมืองซึ่งอยู่ใน การสนับสนุน ใน การรับเงินจากพรรคการเมือง คุณจะปฏิเสธการเลือกตั้งทั้งหมด คุณจะไม่ลงสมัครการเลือกตั้งแต่เมื่อมีกระบวนการที่เกี่ยวข้องกับการแก้ไขปัญหาเรื่องการเลือกตั้งเนี่ยคุณควรที่แสดงท่าที ถ้าการปฏิเสธไม่เข้าร่วมเนี่ยผมคิดว่าเป็นเรื่องของทิฏฐิที่จะไม่ร่วมกันแก้ไขปัญหาให้ชาติ
คือต้องเรียนอย่างนี้นะครับว่าขณะนี้เนี่ย การจัดการเลือกตั้งเป็นอำนาจหน้าที่และความรับผิดชอบของคณะกรรมการการเลือกตั้ง นะท่านมีหน้าที่ที่ต้องขับเคลื่อนการเลือกตั้งไปซึ่งท่านก็ต้องทำอยู่ในขณะนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ ตามที่ท่านเสนอเข้ามา ถ้าไม่มีกรณีเปลี่ยนแปลงไปอย่างอื่น ท่านก็ต้องจัดการการเลือกตั้งต่อไปซึ่งท่านก็แสดงออกอย่างนั้นชัดเจนแล้ว
ขอบคุณนะครับ
ครับ
ท่านไปกินข้าว ขึ้นเลย